มายคราฟ โอ้แกหวัดดีน้องแกเดี๋ยวหวัดดี โอเคครับก็สวัสดีอยากเข้าชมทุกท่านด้วยนะนี่ผมเป็น green2552 TH ก็สวัสดีที่ชมรับชมเกมไหมครับแบบไม่ตัดต่อ แบบไม่ตัดต่อชมนะไม่ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นเลยผมจะไม่ตัดต่อโอ้โห โอเคครับ นี่เนี่ยผมจะไม่ตัดต่อจริงๆนะให้ครับชมดูให้เต็มอิ่มหรือว่าแบบถ้าใครเบื่อการดูก็ผมจะตัดต่อก็ได้แต่จะไม่ตัดต่อด้วยที่นี่ผมจะไม่ตัดต่ออะไรครับที่นะให้ครับชมดูไปว่า ผมจะเอาตัวรอดได้ไหม ไม้ไม่ตุนครับเอาไว้ตุน ผมต้องตัดไม้ไว้ให้เยอะๆชมนะ วันแรกนี่รู้สึกว่าดีนะเนี่ย ผมจะสร้างบ้านใต้ ผมจะสร้างบ้านที่ถ้ำชมนะผมน่าอาจจะทำเป็น part หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยทำเป็น part แล้วกันเดี๋ยวค่อยคิดดูว่าทำเป็น part ไหม ชมนะ สวัสดีครับเดี๋ยว โอเค หาไม้มาเลย อ่ะเด๋เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย ครับชม อะไรเนี่ยเฮ้ยไม่เคยเห็นมาก่อนขอดูหน่อย โอ้ ไม่เคยเห็นโอ้เกิ โอ้โอ้ What the fuck อะไรเนี่ย มีสั้นเหรอ เฮ้ยไม่สั้นครับ โหของอย่างเยอะโอเคครับ ครับขอก่อนเลยในวันแรก อะไรนี่ อะไรอ่ะทั้ง อาหารกระป๋องหรือ อันนี้น่าสนใจ ครับอันนี้ก่อนมันคืออะไร นี่มันคืออะไร เดี๋ยวก่อนนะมันคืออะไรผู้ชม โอ้เปลี่ยนโมเดลด้วย ไม่มีเลยโอเคครับตัดไม้ไว้ก่อนเพื่อ บล็อกยา เก็บบล็อกไอ้นี้ให้หมดก่อนนะชมนะจะได้ไปตัดไม้ได้ ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ตัดป่าทำลายป่าไปเรื่อยๆจ้ะ โอเคครับ เหมือน ผมน่าจะไม่ได้ลงมอดอะไรนะผมลงมอดไม่เป็นหรือเปล่า พูดความจริงก็ได้ผมลงมอดเป็นชมนะนี่คือมอดนะมันคือมอดปืนนั่นแหละ แต่ไม่นึกว่ามันจะเปลี่ยนนี้ไปด้วยใช่ไหมเพิ่งเอามาเล่นมอดปืนเนี่ย โอเคขุดก่อนถ้าผมมีเวลาเนี่ยผมอาจจะทำคลิปแบบไม่ตัดต่อและรีวิวเลยชมนะรีวิวแบบไม่ตัดต่อไง ดีไหมอะชมใครบอกว่าดีก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะ <laughs> โอ้ยเจ็บ โอเคครับแถวนี้จะมีน้ำอยู่นี่ไงน้ำโอ้ยโอ้ตรงนี้เป็นบ้านใหม่เลยเนี่ยโอ้ยโอ้น้ำมัน หนู เฮ้ย ตรงนี้ผม วิธีรายุเขาบอกว่าเราต้องตัดตรงนี้ก่อน ตัดทั้งหมดเลย ก็ปลูกต้นไม้ เราบ้านเราจะเป็นมนุษย์ถ้ำนะชมนะบ้านเราจะเป็นมนุษย์ถ้ำเหมือนคนอื่น ได้กินผมได้กิน อ๋อ ตรงนี้จะเป็นบ้านเรา ขุดมัน นะครับ ตรงนี้เหมือง ตรงนี้จะมีแบบมีเหมืองด้วยชมนะโอเคเราจะไปหาเหมืองกันดีกว่า เฮ้ยไม่ใช่เหมืองนี่นะ เราจะเจอแร่แถวน้อย
ของอะไรสวย เอาไป
เอาไม่
สวย
ขุดหินอันดับแรกผมคือขุดหินไว้ก่อนครับต้นเสบียงไว้ก่อน
เนี่ยนี่สวยไหม สวยไหม สวยไหมสวยไหม
ขอเป็นหินชมก่อนชมนะ อย่า ขุดหินแม่ม จากห้องโอเค ฮ่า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 
จอยมาทาแป้งให้ลูกก่อน เร็ว
ทดสอบนี่
จอย
โอ้
แป้งให้มาก่อน
เย้ เอา
เปิดเปิดเปิด ผม ไป จอยจอย
เสียงอะไรเนี่ย
จอย
เสียงอะไร
จอยไปไหนจอย
ให้ผมได้ยินเสียงมัน ขอเข้าทำทีมีเสียงบ้าอะไรก็ไม่รู้โอ้ติด
จอยไปไหนจอย จอย มาเปิดก่อนเร็ว ไหนล่ะ
จะได้ถามแล้วคุณถือว่ายอดเยี่ยมมาก แต่ผมไม่กล้าเข้าไป นั่งเล่นเลาะไปเรื่อยๆแล้วกัน งั้นน่าจะปลอดภัยที่สุดครับ แต่คนที่โกง แล้ว
ไหนอ่ะจอย
นี่นะ เอาถ่านมาจำนวนหนึ่งก่อนใช่ไหมนะ
จอย
ทาน
เอานี่มาลูกก่อนดิ
เอาถ่านมาจำนวนหนึ่งก่อน
เอาเพิ่มมาใส่ให้ลูกก่อน เอาแล้วแป๊บตอนไหนเอานี่ก่อนเดี๋ยวไปทำไอ้นั่นน่ะ
โอเค ถ้าจะได้เสียงพ่อผมผู้ชมนะเข้าใจไหม
ทุกคนอยู่นี่
ไม่ตัดต่อเกมนี่เป็นไงล่ะไม่ตัดต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว
โอเคตัดต่อ
เอาปลาเปิ้ลใส่ถ้วยใส่อะไร
ไปตอบ
เอา
เสียงน้องผมอีกนะคะ โอเค
เอาน้ำใส่หัว
ประมาณนี้นะ เอาจุ๊บอยากให้ผมไปต่อไม่ผมจะไม่ไปต่อ
นั่นแหละเปิดอะไร
ผมจะไม่ไปต่อแน่นอนชมนะ โอเคครับต่อไปตัดไม้ทำลายป่า หลักคลาสสิกใหม่ครับ
ไปไปไป
ตัดไม้ทำลายป่า
ใส่ถ้วยใส่อะไรเรียบร้อย ฮะ
ตัดไม้ทำลายป่า
ใส่ถ้วยใส่อะไรเรียบร้อย
ตัดไม้ทำลายป่า อยู่ในห้องกลับมา ไม่มีไม้ครับ โอ้ดีใจ เฮ้ย ใกล้จะมืดโอ้ไหวเลยจังมันใกล้จะมืดแล้ว โอ้ยผีน้ำ เฮ้ยผีน้ำ มาดิมาดิผีน้ำเหรอไม่กลัวหรอกเว้ย อ่ะค้างเลย โอ้ยผีน้ำตกมาเลยผีน้ำ ผีน้ำผีน้ำ ไปสักกับมันข้างล่างว่ามึง มาดิมาดิไม่กลัวครับโอ้ยไม่ เดี๋ยวมันไม่ตกไฮเดรนมาใช่ไหมถ้าว่ามันตกไฮเดรนมามันอาจจะดีก็ได้นะ มืดแล้วมืดแล้ว มืดแล้วใช่ไหม ตรงนี้ก่อนนะ ทำเป็นห้องก่อนครับชม ตรงนี้จะเป็นบ้านของเรา ไหน โอเคครับเราจะทำบ้านตรงนี้เป็นบ้านอบอุ่นสดใส ทำเป็นชูการ์ได้ด้วย เอ๊ะน่าสนใจ เอ๊ะเอสกูส ทำเพิ่มก่อนเพิ่มอย่างแรก ขอบคุณก่อนเลย เตาถ่านนะ ประตูก่อน โอเค อันนี้ก่อนอุ้ยครับอะไรดี นี่ก่อนนะพี่แอค ดาบ เริ่มแรกมาเราต้องค้าของ ค้าของเป็นแบบแรกโอเค ก็ใช้ได้อยู่โอ้มีดาบแล้วดาบหิน <laughs> โอเคไม่หลอนโอเคดูหน่อยสิ ถอยก่อนมืดละถอยก่อน โอ้ยไฟแสงสว่าง ทีนี้เราจะทำเป็นประตูแล้วกันนะนี่เราวางประตูไว้ตรงนี้ มันมืดแล้วอ่ะ ไม่กล้าขุดเลย
มันร้องอยากจะกัดป้าเดี๋ยวนี้แหละ มันเลยเป็นลูกคอป้า
โอเคเรียบร้อยแล้วกั้นประตู กั้นประตูเลย ใช้อันนี้ไปก่อนไปเรื่อยไม่ ขุดตรงนี้ไปเรื่อยแล้วกัน เราไม่เจอ โอเคเริ่มเจอหินแล้วถือว่ายอดเยี่ยมอยู่ มันจะ โคตรแคบเลย โคตรแคบเลยใช่ไหมนี่บ้านเลยเนี่ย ผมอาจจะเรียกว่าบ้านก็ได้ใช่ไหมบ้าน ขุดไป ขุดทำคลิป นี่ อาจจะตัดเป็นอาจจะจบตอนนี้เลยก็ได้ชมนะเดี๋ยวค่อยไปต่อกันนะคะเพราะว่านี่เป็นคลิปสั้นๆเฉยๆถ้าอยากทำเป็น part ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ข้างล่างด้วยใช่ไหมเพื่อเป็นคอนเทนต์จากไอคลิปแอนิเมชันไฟไนท์ก่อน อ่ะดูคลิปนี้ก่อน
จริงนะ
เอาของมากั้นไว้ก่อน ขอเอาอะไรมากั้นไว้ก่อนเลย โอเคงั้นจบ part ไปเลยแล้วกันนะ ก็สวัสดีก็ตัวลาไปก่อนใช่ไหมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดอะไรด้วยนี่ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายอยากให้เล่นต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะอยากให้ทำเป็น part หรือ ให้ทำเป็น part แบบตัดต่อว่าแบบไม่ตัดต่อชมนะแต่ไม่ตัดต่อก็ได้นะวันนี้ขอจะตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจ็บจ้า บี